มีหัวไว้ให้เขาขึ้นจริงเลยค่ะคุณ ก็อีตั้มอ่ะมันให้คุณไก่เขาไปคุกคามคุณเพื่อนเอิงเพื่อที่ว่าคุณเพื่อนเอิงอ่ะจะได้ไปเคาะ ขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือ มันไม่ต้องนะ
เป็นขี้
ไปขอความช่วยเหลือไง
เฮ้ย โอ้มันขนลุกมากเลยเนี่ยโกนหนวดโกนไม่เกลี้ยง
ไม่ชอบโกน กินตูดป่ะ
ไม่ต้องเลยถ้าข้างบนไม่โกนเนี่ยข้างล่างก็ไม่โกนแน่นอน
มันต้องคิดอะไรไม่ดีแน่เลยอ่ะ ยิ้มคิดแผนชั่วกูเคยเห็นในหนัง
ตาเป็นไรอะมึงอะ เดี๋ยวก่อนตามึงเป็นไรอะ
เอ้า มึงไม่เคยเห็นในหนังเหรอ
ไม่เคย
เวลาเขาคิดแผนชั่วๆใช่ไหมเขาจะแบบ
เขาทำไง